สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Live พาชมโครงการพรีเมียมทาวน์โฮมที่ดีที่สุดในย่านพหลโยธินกับพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทราวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมครับปาล์มพานุพันธ์ทองรามครับแต่บอกก่อนเลยครับว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวเท่านั้นครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาด้านการขายอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพจะมาอยู่กับพวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นครับไปทำความรู้จักกับเขาสักนิดนึงครับผมนี่ครับเขามาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์มินตาค่ะ มิ้นเป็นที่ปรึกษาด้านการขายอสังหาริมทรัพย์ประจำโครงการพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทราค่ะ
นะครับเป็นไงครับผมบอกเลยว่าทาวน์โฮมพรีเมียมนะครับสวยมากๆแล้วนะครับที่ปรึกษาด้านการขายก็สวยไม่แพ้กัน
ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตเรียกเป็นคุณมิ้นแล้วกันวันนี้คุณมิ้นจะอยู่กับพวกเราทุกคนจนจบ
ได้
Live เลยนะครับจะพาพวกเราไปชมสิ่งดีอย่างแน่นอนครับคุณมิ้นครับผมถามนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่ที่โครงการพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทราและโครงการเนี่ยครับมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจากโครงการอื่นบ้างเลย
ค่ะ ค่ะ โครงการพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทรานะคะ ของที่นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของพรีเมียมทาวน์โฮมค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะมีแบบบ้านที่เป็นดีไซน์ใหม่ของพฤกษาวิลเลย
ดีไซน์ใหม่
ใช่ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Duplex Townhome ค่ะ
มันคืออะไรครับ Duplex ทาวน์โฮมเนี่ย
Duplex Townhome เนี่ยก็คือจะเป็นทาวน์โฮมที่เป็นมี double volume สูงจนถึง 5.2 เมตร
5.2 เมตรเฮ้ยมันสูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ 5.2 เมตรเลย ใช่ก็คือจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้มากขึ้นค่ะคุณปาล์ม
โอ้โห แล้วก็ดูสง่างามด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเป็นแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Duplex Double Volume
ใช่ แล้วก็ของเรานะคะทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าทั้งสองสาย
สองสายด้วยกันนะครับมีสายอะไรบ้างครับคุณมิ้น
ใช่ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อมาจากสถานีหมอชิต ก็คือจะมีหมอชิตนะคะ แล้วก็มอเกษตร
โอ้โหที่เพิ่งเปิดเลย
แล้วก็ใช่ก็จะยาวไปจนถึงคูคตเลย
โอ้โหสำคัญมากนะเส้นเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ค่ะก็คือเขาเปิดให้ใช้เนี่ยจนถึงมอเกษตรแล้ว ก็คือลูกค้าเนี่ยมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
ยาวมาถึงมอเกษตรแต่ว่าอีกนิดนึงค่ะจะถึงหน้าปากซอยโครงการเราแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อนาคตแน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็นสายสีชมพูค่ะ
ครับผม
สายสีชมพูเนี่ยจะคือจะมาจากศูนย์ราชการเซ็นทรัลรามอินทราค่ะแล้วก็ยาวไปมีนบุรี
เรียกว่าเป็น2เส้นสำคัญจริงนะครับจากโครงการเนี่ยเขาเดินทางนะครับประมาณเพียง5นาทีเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือระยะเวลา5นาทีประหยัดเวลามากๆใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นครับคุณมิ้นชอบช้อปปิ้งไหม
ชอบค่ะ
รวมถึงใครชอบช้อปปิ้งนะครับบอกเลยว่าที่นี่ครับดีจริงๆเพราะว่าใกล้กับแหล่ง shopping mall สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลรามอินทราเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือไม่จะเป็นเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับที่นี่ใกล้มากจริงนะครับไปดินเนอร์คนที่คุณรักได้
ค่ะ ค่ะ เซ็นทรัลอีทวิลค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ทำงานในเมืองนะครับ โครงการนี้ครับใกล้กับทางด่วน2เส้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเส้นทางด่วนของฉลองรัชกับก็ทางด่วนจตุโชคโอ้โหเรียกได้ว่าจากโครงการไปถึงทางด่วนเนี่ยใช้เวลาเพียง10นาทีเท่านั้นโอ้โหเรียกว่าเป็นทำเลศักยภาพ
ค่ะ จตุโชติค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะจริงๆครับสุดยอดจริงนะครับผม
ค่ะ แล้วก็
และถ้าทุกคนแบบคงสงสัยว่าเอ๊ะผมและคุณมิ้นยืนอยู่ที่ข้างหลังคืออะไรนะครับ
<chuckles> มาลดีฟหรือเปล่าคะ
มา ที่เมืองไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่ใกล้เคียงมันคืออะไรคุณมิ้น
อา <chuckles> ตรงนี้นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำหลักของโครงการค่ะก็คือตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือด้วยนะคะค่ะแล้วก็ของที่เนี่ยเราไม่ได้มีเพียงแค่สระว่ายน้ำด้านนี้
อ๋อไม่ได้มีแค่สายเดียว
ใช่เรามีอีกหนึ่งโครงการ
อ๋อหนึ่งโครงการก็มีอีกสายหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอีกหนึ่งโครงการเนี่ยก็จะมีในส่วนของฟิตเนส
โอ้โห ครับผม
สระว่ายน้ำ
ครับ
แยกไปอีกหนึ่งโครงการค่ะ
อ๋อคือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับมีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าแบ่งเป็นคืออย่างละ2อันเลยอะใช่ไหม
อย่างใช่หลังละสองโครงการเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแบบครบมากเลยนะ
ใช่ค่ะคุณปา
แบ่งเป็นสัดส่วนมาก
คุณปาล์มชอบออกกำลังกายไหม
โอ้โหบอกเลยหุ่นของผมอย่างนี้นะครับผมชอบนะ เนี่ยพูดเหมือนไม่ค่อยเชื่อผมเลย นะครับ ถ้าใครชอบรักในการออกกำลังกายผมก็ต้องบอกงี้ว่าที่เนี่ยนะครับมีครบเลย Facility นะครับที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
ฟิตเนสสระว่ายน้ำเลิศมากจริง
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ครับผมกับคุณมิ้นครับกำลังพาท่านผู้ชมนะครับ
ได้
ทุกท่านเรียกว่าไปชมโครงการที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นแบบก็คือ Duplex Double Volume นะครับ
ค่ะเดี๋ยว
5.2 เมตรที่คุณมิ้นได้บอกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นยังไงจะสง่างามขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปชมกัน
ไปชมกัน
นะครับผม
ค่ะ
และตอนนี้ครับใครที่กำลังรับชม Live อยู่ผมบอกเลยว่าคุณต้องติดตามจนจบนะ เพราะว่าวันนี้ครับผมและคุณมินครับเขาเรียกว่ามีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้ท่านผู้ชมด้วยนั่นคืออะไรครับผม
ใช่ค่ะ ของเราจะมีในส่วน Gift Voucher นะคะของ ZARA Home มูลค่า 10,000 บาท มอบให้กับลูกค้าที่ทุกท่านที่ชมโครงการชม Live ของโครงการอยู่
ทุกท่านเลยนะทุกท่านเลยนะ
ค่ะ ทุกท่านเลยใช่ค่ะ
ครับ ก็คือให้หลังโอนนะครับผม
ใช่ก็คือลูกค้าท่านใดค่ะที่จองบ้านโครงการนะคะแล้วก็แจ้งว่าชมมาจาก Live นี้อะค่ะก็คือแคปหน้าจอไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาแจ้งที่โครงการค่ะอันนี้ลูกค้าก็จะได้ในส่วนของ Gift Voucher จาก ZARA Home ไปเลย
10,000 บาทเอาไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เอาไปตกแต่งบ้านให้สวยงามแบบบ้านตัวอย่างได้เลย
10,000บาท ใช่ ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นทางเข้าครับที่เราจะพาไปชมโครงการไฮไลท์แล้วโอ้โหแค่ทางเข้าก็สง่างามมากแล้วนะ
อา ใช่ค่ะ <chuckles>
ไม่ธรรมดาจริงนะวันนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ทุกท่านต้องรอติดตามจนจบ Live เลยนะครับผมมีสิ่งดีๆแน่นอนครับมาครับถึงแล้วครับโอ้โห
ค่ะถึงแล้วค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะตอนนี้นะครับเหมือนที่คุณมิ้นได้บอกไปด้านหลังนี่คือ
ใช่ ด้านหลังตรงด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำของโครงการที่เป็นตัว Duplex Townhome ค่ะ
ที่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไปแล้วโอ้โหสุดยอดมากผมชอบมากเลยนะเป็นการจัดที่มันลงตัวจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอา
นะครับผมและนี่ครับ
เรามาถึงกันแล้วค่ะ
ผมกับคุณมิ้นครับ ได้เดินทางมาถึง
<chuckles>
หน้าบ้านที่เป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็คือ
ค่ะแบบบ้านรุ่นนี้นะคะจะชื่อว่าแบบบ้าน Emperor ค่ะ Emperor เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Duplex Townhome ก็คือเป็น Townhome 2.5 ชั้นนะคะแล้วก็ตัว Emperor เนี่ยค่ะก็คือจะมีทั้งหมด5ห้อง
ครับ ห้าห้องเลยเหรอ
5ห้องเลย
โอ้โหเรียกได้ว่าใหญ่จริงนะ
ใช่แล้วก็
แล้วก็สูง 5.2 เมตรด้วย
ใช่สูง 5.2 เมตรด้วยแล้วก็ ครบหมดเลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็
โอ้โหแล้วโครงการนี้ครับมีแบบบ้านแบบนี้แบบเดียวหรือเปล่าเอ่ยคุณเมย์
ไม่ค่ะก็คือของโครงการเราอะค่ะจะมีอีกทั้งหมด2แบบบ้านก็คือ
อ๋อคือรวมไป 3
รวมเป็น3รวมที่นี่เป็น3นะคะแบบบ้านนะคะก็คือจะมีในส่วนของ Victorian ค่ะนะคะ
อ๋อ
Victorian เนี่ยก็คือจะเป็น
เนี่ยนะ
type ตัวที่เป็น1ที่จอดรถแต่ตัว type 1ที่จอดรถเนี่ยมีทั้งหมด4ห้อง
มี4ห้องโอ้โห4ห้องเลย
4 ห้อง ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อีกแบบบ้านรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็น
ครับ
Empire ค่ะ Empire เนี่ยก็คือเป็น2ที่จอดรถ
อ๋อ2 จอ
แต่เป็น 4ห้องเหมือนกัน
4ห้องเหมือนกันโอ้โหสุดยอดมากเลย
4 ห้องเหมือนกันค่ะ แล้วก็ระดับพื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะทุกหลังนะคะเป็นมาตรฐานของเราก็คือสูง
ครับ
3.5 เมตร
3.5 เมตรเรียกว่าทุกหลังจัดมาเลย
ใช่ค่ะ 3.5 เมตรเลย ทุกหลังเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากจริงราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับที่นี่
ใช่ค่ะ ราคาเริ่มต้น 3.3 ล้านบาท
3.3 ล้านบาทอะไรนะ
ใช่ 2.3 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงเลย3.3
<chuckles>
ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับราคาคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอนครับกับโครงการนี้ครับพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทราครับและตอนนี้ครับเมื่อเราได้ชมหน้าบ้านสวยสง่างามขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมกับคุณมิ้นจะพาทุกท่านครับ
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เราพาเข้าไปดูด้านในค่ะ
เข้าดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะครับผมมาขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงคะคุณปาล์ม
สัมผัสแรกที่เข้ามาผมบอกเลยว่าแอร์เย็นมากเลยครับ
หนาวใช่ไหมคะ
<laughs> ล้อเล่นคือ
ค่ะ
บอกว่าโปร่งโล่งสบาย
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้ไงคะตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็น
มันสง่างามจริง
double volume สูง 5.2 เมตร
อ๋อเนี่ยใช่ไหม double volume
ใช่ตัว นี้คือมันก็จะเพิ่ม space พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านมากยิ่งขึ้น
มันดูสง่างามมากเลยนะ
นะ ใช่ค่ะแล้วก็ด้านหลังของเราตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ
ครับ
ลานซักล้าง
ข้างหลังคืออะไรเอ่ย อ๋อรางซักล้าง
ใช่ที่เนี่ยค่ะลงเสาเข็ม ความลึกเดียวกันกับตัวบ้านเลยนะคะ
โอ้เท่ากับบ้านเลย
ใช่ค่ะเท่ากับตัวบ้านเลย
นะครับ เรียกได้ว่าแข็งแรงแน่นอน
แข็งแรงแน่นอนแล้วก็สามารถเนี่ยปรับพื้นที่จะทำเป็นครัวไทยก็ได้หรือว่าจะทำเป็นร้านซักล้างก็ได้
นะครับ อ๋อตามแบบที่คุณชอบเลยครัวไทยครัวฝรั่งรางซักล้างคุณจัดไปเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ จัดได้หมดเลยแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยเราทำเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นเอาไว้
เรามอบให้แล้ว อ๋อน่ารักน่ารักเก๋ๆดีอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณปาล์มชอบแบบปาร์ตี้สังสรรค์ไหม
อ๋อผมชอบอ่านหนังสือครับ
ชอบอ่านหนังสือเหรอคะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
<laughs> มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
มีบ้างใช่ไหมคะก็จริงๆถ้าคุณปาล์มชอบอ่านหนังสือเนี่ยด้านเนี้ยสามารถทำเป็นห้องแบบอ่านหนังสือได้เลยนะ
ครับผม โอ้โหแบบว่าหรือว่าพาเพื่อนๆมาเป็นห้องคาราโอเกะ
ใช่เป็นห้องคาราโอเกะได้ใช่ค่ะ
ห้องดูหนังอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นห้องอเนกประสงค์จริงจัดได้เต็มที่เลย
ได้เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันค่ะ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับผมครับจะพาทุกท่านครับขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับของแบบบ้านนี้ว่าจะงดงามขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ โอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนครับผมลืมบอกเลยนี่ผมสังเกตเห็นเมื่อกี้นี้นะครับผมต้องบอกว่าพฤกษาครับได้มอบเทคโนโลยีที่เกิดจากความใส่ใจนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับนั่นคือเทคโนโลยีพฤกษา Living Tech ครับอย่างเช่นตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือ Home Automation ครับมันสำคัญยังไงมันสามารถสั่งเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับผ่านบนมือถือนะครับแค่บนแอปพลิเคชันแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสคุณก็สามารถเปิดปิดไฟได้ละสุดยอดจริง Home Automation นะครับโอ้เป็นพฤกษา Living Tech ที่เขาจัดมาให้ในบ้านนี้เลยนะครับนอกจากนั้นครับบันไดที่กำลังเดินขึ้นอยู่ครับใช้เทคโนโลยีพฤกษา Precast ครับเรียกว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม
ค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะที่มินแจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าตัวบ้านเราเป็นในส่วนของตัว double volume นะคะก็จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ผมนึกว่าคุณมิ้นหายไปไหน
ได้
นะครับโอ้ตรงนี้วิวสวยมาก
<laughs> สวยไหม
สวยมากจริงนะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นแบบว่า
ใช่ค่ะ
double volume
ใช่ค่ะ
เหมือนยืนเหมือนบนเพนท์เฮาส์เลย
เหมือนอยู่เพนท์เฮาส์หรูใจกลางเมืองใช่
มันได้อารมณ์อย่างนั้นจริงๆนะครับต้องบอกว่ามันนอกจากเพิ่มความสง่างามแล้วเนาะมันสามารถเชื่อมต่อความสัมพันธ์คนที่นั่งอยู่ด้านล่างได้โอ้โหสุดยอดจริง
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ คุณปาล์มสังเกตไหมว่าเดินขึ้นมาเนี่ยมันเงียบเนาะ
ใช่ใช่มันเงียบมากเลยทำไมเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือตัวเนี้ยค่ะในส่วนของตัวบ้านเราอะเราใช้เป็นลามิเนตหนา 12 มิลค่ะลามิเนตหนา
อืม ครับ อืม
12 มิลค่ะส่วนมากเขาจะใช้กันในส่วนของแบรนด์พรีเมียมที่เป็นแบบพวกแบรนด์บ้านเดี่ยว
อืมที่แบบ high-end high-end หน่อย
อะไรใช่ที่เป็น high-end อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าของเราอะใช้วัสดุเดียวกัน
อืม โอ้เรียกได้ว่าวันนี้พฤกษาวิวนะครับจัดพวกนี้มาให้ที่โครงการนี้แล้วนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราไม่ใช่ใช้เฉพาะแบบบ้านรุ่นนี้นะคะ
ครับ
ของเราตั้งแต่ไทยเริ่มต้นเลย
อืม
ใช่ค่ะ
คือครบทุกสามแบบเลย
ครบทุก3แบบเลยค่ะเราใช้วัสดุเดียวกัน
โอ้โหคุณได้ฟังก์ชัน ได้วัสดุรวมถึงฟังก์ชันเต็มๆไปเลย
ใช่ค่ะแล้วนี่ค่ะนี่คุณปาสังเกตดูด้านบน
นะ อ่า
มันมีช่องแสงลงมา
เออมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฝ้าสกายไลท์
สกายไลท์อ๋อ
ใช่ก็คือเราจะใช้แสงธรรมชาติจากภายนอก
อ๋อ
เพิ่มความสว่างภายในตัวบ้านค่ะตรงนี้ค่ะจะช่วยเราประหยัดไฟด้วย
ครับผมอ๋อ อืมอืมอืมใช่ใช่
นะคะช่วงเวลากลางวันไม่จำเป็นต้องเปิดไฟที่โถงบันไดเลย
อ๋อเรียกได้ว่าคุณไม่ต้องเปิดไฟตอนวันคุณก็รอดนะจ๊ะนะครับสว่างแน่นอนประหยัดไฟด้วยนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ ด้านนี้เลยตรงนี้จะเป็นในส่วนของ
มาแล้วครับ
Master Bedroom ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นห้องที่ผมใฝ่ฝัน รอคอย
รอคอยจะชมนะ
รอคอยจริงๆเลยรอชมจริงๆ master bedroom ครับ
ค่ะ ใช่คุณปาล์มด้านนี้เลยไฮไลท์
ครับ
อีกแล้ว
ไฮไลท์อีกแล้วไฮไลท์เยอะมากเลยนะครับสุดยอด
ค่ะก็คือตัวชั้น2ของที่เนี่ยค่ะระดับพื้นจนถึงฝ้าเพดานเราสูง
ครับ อืม
3.8 เมตร
ผมว่าแล้วผมเข้ามาผมได้บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับโอ้โหแบบความสะดวกสบายแบบว่าถ้าเกิดได้นอนนะครับผมบอกเลยว่าสบายจริงนะครับห้องนี้
มันโปร่งเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของ เตียงที่แบบเราสามารถลงจนถึงไซส์แบบ king size ได้เลย อ่ะ
King Size นะครับผมขนาดใหญ่จริงครับลอง
ใช่
search Google ดูได้นะครับ King Size
king size เป็นยังไงใช่ไหม
นะขนาดวางแล้วคุณยังมีพื้นที่อีกนะคุณมิ้น
ใช่ยังเหลือพื้นที่อีกด้านนี้สามารถจัดวางเป็นในส่วนของ walk-in closet ได้ด้วยนะคะ
เฮ้ยผมชอบมุมนี้ผมชอบ
ใช่มินก็ชอบ
นะครับคุณหญิงแม่ผมต้องชอบแน่เลยมุมนี้เนี่ย
ได้เลยค่ะเนี่ยถ้าคุณหญิงแม่มาเดี๋ยวมินจะพาคุณหญิงแม่คุณปามาดู
ได้ ได้เลยนะ อ่านะครับผมเรียกได้ว่าใครเนี่ยสาวๆเนี่ยที่ไปช้อปปิ้งมามีเสื้อผงเสื้อผ้าเอามาไว้ตรงนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะด้วยระดับความสูงก็คือเพดานเราสูง 3.8เมตรเนอะเนี่ยคุณปาล์มสังเกตดูตู้เสื้อผ้าด้านบนเนี่ยเราสามารถจัดวางเป็นแบบเพิ่มชั้นเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีก
อืม อืม โอ้โหสุดยอดมากเรียกได้ว่าลงตัวจริงนะครับการจัดห้องของที่นี่
ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ ด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำของชั้น2ค่ะก็คือสามารถเชื่อมต่อจากในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะเราแบ่งแยกในส่วนของโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าทะลุกันได้ด้วยนะ
ค่ะ ทะลุกันได้ด้วยค่ะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่4นะคะแล้วก็ห้องนอนที่5
อืม อ๋อสามารถจัดได้เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดคุณมิ้นตั้งแต่พูดมาเนี่ยนะครับผมราคาเท่าไหร่นะย้ำอีกรอบนึง
ถ้าราคาสำหรับแบบบ้าน Type Emperor นะคะก็คือราคาจะอยู่ที่ 4.5 ล้าน
อ๋อ นะครับผมแต่ถ้าแบบเริ่มต้น
ถ้าแบบเริ่มต้นจะเริ่มอยู่ที่ 3.3 ล้าน
โหเรียกได้ว่านะครับผมราคานะครับกับความคุ้มค่าที่คุณจะได้ทั้งทำเลทั้งคุณภาพนะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับผมชอบโซนนี้มากเลยที่ผมยืนบ่อยๆนะครับเป็นเพนท์เฮาส์นะครับแบบว่าได้ลมเหมือนเพนท์เฮาส์เลยเป็นแบบ double volume ที่เขาบอกนะครับ 5.2 เมตร คือข้อดีของมันคืออะไรครับมันเพิ่มความสง่างามเพิ่มความปลอดโปร่งครับและที่สำคัญครับมันสามารถเชื่อมต่อกับคนที่อยู่ด้านล่างได้นั่นเองอย่างเช่นกับคุณมินนี่เองนี่ครับผมน่าลงไปตอนไหนเนี่ยคนนี้นะครับสุดยอดมากผมชอบมากเลยตรงนี้
ค่ะ <laughs>
double volume นะครับผม โอ้สวยสวยสวยที่นี่สวยจริง นะครับโอ้โห โหทุนสุดยอดมาก นะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่านี่ครับคืออันนี้คือเป็นไฮไลท์รวมถึงภาพรวมทั้งหมดนะครับของโครงการพฤกษาวิลล์พหลโยธินรามอินทราครับ
ได้ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามันทั้งทำเลดีนะครับแบบบ้านคุณภาพแล้วก็มันสวยสง่างามมากจริงๆนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมว่า
ใช่ค่ะ อ่า
คนที่ชม Live อยู่นะครับผมเขาคงคอมเมนต์มาแล้วแหละเราต้องมาดูหน่อยแล้วกันว่าเขาคอมเมนต์อะไรบ้างเขามีคำถามอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับที่ปรึกษาด้านการขายจะตอบคำถามให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะยกมาบางส่วนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวผมหาก่อน เขาถามว่า ถ้า อะไรเนี่ยถ้าเดินทางอ๋อถ้าเขาอยู่ตรงมอเกษตรเขาสามารถเดินทางมาที่นี่ได้สะดวกไหม
ค่ะก็ถ้าจากมอเกษตรนะคะมาที่โครงการค่ะก็คือระยะเวลาในการเดินทางอะประมาณแค่10-15นาทีเท่านั้น
โอ้โหสะดวกมาก
ใช่ค่ะสามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวก็ได้รถโดยสารประจำทางก็ได้หรือในอนาคตอีกอันใกล้อีกนิดเดียวเนี่ย
อันใกล้เลย
ใช่ค่ะก็คือของเราเนี่ยอย่างที่แจ้งไปคือเราจะมีในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสายหยุดจะอยู่ใกล้กับโครงการอยู่ปากซอยนี่เอง
โอ้โห เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกแหละ
ใช่เดินทางสะดวกค่ะอนาคตเนี่ยมาจากมอเกษตรเนี่ยแป๊บเดียว
ไม่ต้องห่วงนะครับสบายแน่นอนเคลียร์แน่นอน
ใช่ค่ะใช่เคลียร์ ได้
นะครับโอ้โหสุดยอดจริงคุณมิ้นแล้วถามนิดนึงวันนี้เห็นบอกว่าพิเศษสุดๆนะครับผมมีโปรโมชั่นอะไรอะ
อา
มาฝาก
ก็คือ
ท่านผู้ชมด้วยได้ข่าว
ก็คือนอกจาก Gift Voucher ของตัว ZARA Home ที่เราจะแจกให้สำหรับลูกค้าที่ชมไฟล์นี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะมีในส่วนของ ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนให้ด้วย
ฟรีค่าจ่ายนะวันโอนด้วยโอ้โหสุดยอดจริง
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่อย่างเดียวนะของมิ้นอะฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอน
นะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยโอ้โห
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายณวันโอนเลย
พฤกษาอยู่จัดเต็มมากเลยแล้วเงินจองอ่ะเงินจองเห็นมีคนถามมาแวบเงินจอง
เงินจองของเราค่ะเงินจองเราจะอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้น
10,000 บาทเท่านั้นกับสิ่งที่คุณจะได้ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพระ
<chuckles>
สุดยอดจริงๆ
ค่ะก็คือเงินจองทำสัญญาตอนนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับวีคนี้นะคะก็คือจองทำสัญญาเพียง10,000 บาทค่ะ
โอเค อ่ะนะครับท่านนี้นี่เขาถามว่าโหแบบบ้านสวยมากเลยอยากทราบเวลาเปิดปิดของสำนักงานขายครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเวลาทำการสำนักงานขายนะคะก็คือที่โครงการนะคะเปิดทุกวันค่ะ เวลา9นาฬิกาจนถึง18นาฬิกาค่ะ
อ๋อสามารถเข้ามาหาที่ปรึกษาด้านการขายที่สวยงามอย่างนี้รวมถึงว่าเป็นที่ปรึกษาดีให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ 9 โมงจนถึง
ใช่ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะ 18 นาฬิกา
18 นาฬิกา6 โมงเย็นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอยู่ทุกวันเลยนะครับเข้ามาได้นะครับตามที่คุณสะดวกนั่นเองครับผมสุดยอดมากอ่ะนี่เป็นบางคำถามนะเคลียร์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เคลียร์ <chuckles>
เคลียร์นะครับโอ้นะครับหลายๆท่านถามมานะครับผมขออนุญาตเป็นยกเป็นตัวอย่างบางคำถามแล้วกัน
ได้ได้ค่ะ
นะครับโอ้ต้องขอบคุณจริงกับคนที่ยังชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับในวันนี้นะครับต้องก็และเนี่ยครับที่ถึงบอกนี่คือทั้งหมดที่เราพาชมที่ผมและคุณวินพาชมนะครับ มันสวยมากจริงครับ วันนี้นะครับถ้าคุณเห็น Live แล้วอยากเข้ามานะครับ ลองเข้ามาเถอะครับ ลองดูด้วยตาคุณเองนะครับ คุณจะพบสิ่งดีๆนะครับ โครงการที่ทำเลศักยภาพตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ
วันนี้ครับผมและคุณมิ้นนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน
ได้ค่ะ
นะครับผมแต่เห็นว่าคุณมิ้นมีอะไรนะ
วันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะคะเพราะว่า
อ่ะ
วันนี้มิ้นมีนัดหมายของลูกค้าที่จะเข้ามาจองที่โครงการ
โอ้จริงเหรอโอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะตอนนี้รออยู่เลยค่ะ
โอ้โหเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องรีบไปนะโอ้โหไปกันล่ะ
ใช่ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าเขาทราบนะว่าเราจะมีการไลฟ์ครั้งนี้แล้วคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าคงต้องเข้ามาจองที่เราเยอะมากใช
อืม อ๋อเลยต้องรีบนิดนึงต้องไปดูแลลูกค้าก่อนเนาะโอเคโอ้เลิศมากเลยโอเคครับวันนี้ผมคุณวินนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวลืมเลยลืมเลยวันนี้ผมนั่งอยู่ที่แบบ
่ ใช่ค่ะต้องรีบนิดนึงใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมอะไรคะ
Duplex Double Volume
อ่ะ
สูง 5.2 เมตรใช่ไหม
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับผมถ่ายรูป
ได้ค่ะ
บรรยากาศนะครับความสูงตั้งแต่ระดับพื้นจนถึงข้างบนเลย 5.2 เมตรนะครับผมแต่ผมจะไม่ถ่ายธรรมดาแน่นอนผมเอาโดรนมาด้วยวันนี้
ได้ค่ะ ยังไงคะ คุณปาเอาโดรนมาด้วยเลยเหรอ
เดี๋ยวบินโดรนขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยเหรอ <chuckles> ได้ค่ะ
คุณวินถ่ายผมนะ โอเคโอเคนะครับผม เตรียมตัวนะครับพร้อมยังพร้อมยัง
ได้ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3อีกสักรูปหนึ่ง1 2 3โอ้โหภาพสวยๆภาพสวยๆโอเคครับผมเจอกันใหม่พบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ